สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ่อกับเขยหล่าคือเก่าเนาะสบายดี เอฟ ซี ทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะ
กระสอบซะ
ไปยังนะ มื้อนี้มีทั้งน้องดำแล้วก็ ครอบครัวลูกหกครอบครัวลูกแปด แก่งพันน้ำนมปลาลูกขอกลับมาเลยพี่น้อง
ฮะ เบิดเท่านั้นแหละ พอดีแล้ว เออ มื้อได้สิ ดำนะ
โอ้ยยังเฮิงเลย
งานปุยแหละ
ยังกล้ายังน้อย พัดชีวานไปจะมันเปื่อยอันใดก็ได้
เห็นนั่น ของเจล่างกับ ว่านอีกบ่เมื่อวาน
แต่สองเทื่อแล้ว
เดี๋ยวเด้ของเราก็ว่านอีกได้เพิ่มว่านเพิ่มอีกได้ตาหนึ่ง แคมทางอันนี้ เออเราเห็นหน้าลาย ทางดำสิ่งอีกแล้วได้ สงสัยยันได้ให้เดียวเยอะพอดีดำ
จัดหนักอีกแล้วบ่
เออ
หมดเด็ดบ่
เบิดเลย
ให้เขาเจ้าไปดำทั้งลุ่มขึ้นมาเนาะ สมมุติว่ากล้าบ่พอ
บ่พอก็ไปหามาใส่
แม่น
คาดไว้ก็บ่แข็ง
ไปหาอยู่ไส ว้าวไผก็ยังบ่ทันได้ดำนา
บ่บ่าวเขาเจ้าลงเบิดบ่วัน
หมดแล้ว
หน้าตาอันนั้นได
โดย
เอ้า
บ่มีบ่มีกล้าสิดำตาอีก
เจ้า เออมันเด้อบ่
ไปเบิ่งเพิ่นอยู่พี่พี่น้อง
ยังบ่ได้ก็ได้จักสอบสองสอบพอได้แต่ ปุ๋ยห้ามัน เออ มันก็ได้หลายกว่าเก่านะ ทั้งนี้ก็คือกันแล้วมันบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้กิน
กล้าสิพ่ออยู่ลุง
สบายดีพี่น้อง
พ่อบอกกล้านี่
พอพอ พอ
มีเท่านี้ได้
นี่คันนี้
โดย
เอาลงมาใหม่เท่าไรสปองบินลงมา
เด้นะจักเท่าใด
หกสิบ
กว่าอยู่ดอกหกสิบ
ว่าจะพอบ่พอก็ยังหน่อย
ดำทั้งรุมขึ้นมาเนาะ
เออเฮาดำ
เออ โดย ดำทั้งรุมขึ้นมา
ท้องให้นี่บ่แล้วจังดำได้กล้าจังมาดำ
เออ
ทางข้าไปดำนี่เรื่องมันนะ ท่านบ่พ่อกับบ่พ่อทั้งนี้
โดย
ลูกบ่ได้ พ่อเป็นมันไปหน้า
งานบัตรของเจ้าบ่พอเด้ซะเบิ่งให้ไปหน่อยเฮ้ย
พ่ออยู่ดอก
จักตากาเจ้านะ
หลายตาอยู่ลุงที่ให้ไป
เออเฮ็ดเฮ็ดหน้าหลายบ่ปีนี้
ก็บ่หลายปานใด
อืม
หวานกล้าหลายตา
กาน่ะหลายตาขนาดบ่
โดย หวานหลาย บ่ยันว่าหันเป็นแดดเด้ร้านหวานทงแน่หวานแน่
อืม
กล้าบ่พอหน้าว่ะหวานบ่ไว้
โดย
พ่อดำแล้วบ่ก็ พอดำแล้ว
ใช้ปลาติงว่าสิเอาข้าวลงมากินยังบ่ลงมาอยู่เนาะ หิวข้าวแล้วเนาะเฮา
เดี๋ยว
ยังบ่เอาลงมาอยู่
มีผู้ลกให้บ่ เอามา
โอ้ทางนั้นแก่งโทนี่พี่น้อง
ผ่านแล้ว
พักเมื่อยก่อน เด็กน้อยมันบ่คือผู้ใหญ่คือวานเลยพี่น้อง มันต้องพักเมื่อยนำ
มันได้เงินบ่แต่จะไป จอด
คือว่าว่านนี่ได้สองร้อยบ่
เจ้า เจ้าเงินให้มัน สุพอ
สติงหมอ เอาให้ติให้สองร้อย
พ่อจังหวัด
ของทางดำทางไทยเนาะก็ให้แล้ววะ เดี๋ยวสิไปซื้อหยังเพิ่นว่าเอานะ
ไปสิเป็ดขา
โอ้มีเงินเลยใช้ขาดแล้วเนาะ <laughs> จักว่าสิไปหาแว่ท่านน่ะบ่จัก
ได้หมด ครับไปซื้อนะให้ป้าน้ำซื้อน้ำมัน
เออซื้อไปซื้อน้ำมันให้ป้าเอิ้น
เออ เพิ่นน่ะบ่ได้ไปให้มันไปซื้อ
อืม รุ่นแต่กะพี่น้องจักสิพอบ่พอ ใจเย็นเด้อลูกพี่เด้อ
เมื่อผู้สร้างเด้อ โอ้ป้องกันบ่นี่ โอ้ป้องกันมา นั่งป้องกันอยู่คนเทนา
<laughs> คุมงาน
ป้องกันนี่ว่ะ
<laughs> ใครตีกันโดน
ใส่หมวกกันพ่อใหญ่บ่มาน่ะ
<laughs>
ฮะ แม่นบ่ เรื่องพ่อกับป้องกันของเขาบ่
ยังเหลืออยู่นับทั้งตัวดำเลยพี่น้องหนึ่งให้สองให้สามให้สี่ให้ ห้าให้หกให้เจ็ดให้แปดให้เก้าให้ ยังเหลืออยู่เก้าให้ สิแล้วหรือบ่แล้วก็ต้องลุ้นนำกัน
ข้าน่ะเบิดคักเด้อ ในตาน่ะ
ยังลง
ข้าในตาน่ะเบิดคัก
สิมืดแล้วตีมืดแล้วบ่ประดำ เออยังอีกห้าหกมัดคันเล่ม ก็ถือว่าซ้ำว่ามืดเลยซ้ำนะ ซ้ำว่ามืดแล้วคันนั้นน่ะเนาะ ห้าหกมัดหนึ่ง ทางเบิ้งคันดำยังบ่พอหาหกมัดก็ไปเล่ม คันว่าบ่พอเป็นไห้ช่องไห้มันก็เล่มบ่ได้แล้วมันบ่พออยู่แล้ว <laughs> โด มันบ่พอแล้วกันแนวน่ะเนาะ
อ้าก็เห็น เดี๋ยวจะเล่นตกมันเจ้า
<laughs> นักเลงคุ้มแปดนี่แล้ว ปูน <laughs> ยังเหลือตายังเหลือให้หนึ่งพี่น้องตกสิขาด
ได้ดำน้ำกันเบิดเป็นบอก ตัวไทยหน้าก็แล้วเลยเด้ ไทยหน้าก็แล้วดำพาดหน้าก็แล้วเลย
อันคนขาดคนไทยนี่ยังสิได้ดำอยู่บ่
ดำน้ำกันเบิด
อ้าวบ่แม่นว่าสิได้เมื่อนอนแต่ว่า
ตัว มันที่เล่งให้มันแล้วเลยเด้
นะ ลุก <laughs>
ข้าข้าไทยไว้หลายโพดไทยดีพี่น้อง
เออ คิดว่าเออแล้วแล้วเมื่อนอนแล้วเด้อเจ้าว่า บ่ได้เพราะว่ามาดำนำกัน
ใช่บ่แม่นสิ
<laughs> เอาละเมาว่านนี่โอ้ยลุบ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 
ลุงขึ้นฟ้าอยู่แล้ววันนี้ ไล่เต็มตะกร้างัวก็จุดหมุนหัวหัว
แม่นแล้วลุงเอ้ย
ไปฟ้า
อันนี้ก็ยังบ่ได้เอางัวออกเลยนี่สิคาดแล้วนี่สิเมื่อเอางัวเอางัวออกก่อนงัวควายยังอยู่รัก
เด้อพี่น้องมาเด้อดำนาพี่น้อง
เย่พี่น้องลุงมินเพิ่นก็มาอยู่คู่มือเนาะ
สุดท้าย ในทงนี่ แมน กล้ากับมือสุดท้ายก็บ่ยาวอีกพุ่นละ อ้าว จังดับ
คาดไปโลดตอกตอกไป
ดำหน้าพันพ่อจ้องดำหน้าพันพ่อทิศแล้วสองถุง มือได้ก็ป้าลงดำนาน่ะป้าวันยังป้า วันประหาร เออนี่ถึงกลัวมืออื่นเนาะ แล้วสองทุ่งสามทุ่งว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
กัดกันกระเป๋าเบาแหว่งเลย
แม่
<laughs>
พ่อมือดำเอาหน้าของนี่นี่นะเนาะ แม่นป้าเอ้ยเขาเสียดายอยู่เขาบ่มีกล้าเนี่ย
กระเป๋าแปรเลยกัน
เสียดายขนาดยังวะ เฮ็ดปีหน้าก่อนสงกรานต์แล้วเขาสิไถหุ่นไปรอด
<laughs> อันนี้ก็โอ้ยก็แม่นตกพร้อมกันก็ดีเนาะ
แม่น
เพราะว่าตกเจ็ดตายันว่า มันดำบ่ทันกล้ายันกล้าบ้างบ่ได้เพราะว่า
มันแม่นหรือไผก็มองอนาคตบ่เห็นนะว่าเว้ย
แม่นลุง
จำเป็นนั่นไดฝนแต่ละปีอะนะ
อ่ะ อืมก็ยังดีอยู่ได้ตั้งเจ็ดตาเลย
แม่นไปเจ็ดตาถือว่าดีโอเค
อืม
โอเค
แล้วตั้งสองธงเลย
คือหลายแล้วดำเมื่อเจ็ดตาเลยเนี่ย ดำแล้วมือก็ถือว่าเมื่อเจ็ดตาได้เนี่ย
คุมอยู่ดอกได้หน้าสองธงเลย
อืมสองทงเลยเนี่ย สองทงคุณไม่ต้อง
โดย
ลุงนี่นะแปดสิบสอบ
โอ้โห
โอ้ย
ว่าแต่แบบที่สอบห่วยสองส่วนฝ่ายเลยเนาะ
แปดสิบสอบนะบ่แม่นสิสอบน้อยๆสอบนี้เบียด
สอบ
ข้าอัน
เลย
ว่าอันนี้ เพอๆเอาไปสีแหละให้ลงสีเขามาเอาเลยเด้อนี่
นั่นมาว่า
<laughs>
จัดไปค่ะ ราคาเข่าโลสิบห้าทั้งไทยเนาะ
เออ
ปีน่ะค่าได้ขึ้นคืน
นั่นแหละป้าว่านั่นแหละ ขนาดเฮ็ดสามปีขายได้ทุนคืนนะโอ้สบาย
ทำเลยนะพี่
ซ้ำเฮ็ดซ้ำได้หน้าพี่ภายในสามปี
ทำเลยนะพี่เนาะเปล่า
โดยลุง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับ เขยหล่าสบายดี